รีบมาทำตอนนี้เลยค่ะน้องๆกับมงกุฎสีดำแดงสุดเท่วันนี้มีแต่มงกุฎมีแต่ของสีดำแดงเนอะทุกคน และของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะใครอยากได้ดูตามนี้เลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งของ map นี้เนี่ยแจกเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนใครเคยได้ของจาก map แบบนี้บอกพี่แป้งด้วยนะ และ quest แรกนะคะน้องๆจะต้องอยู่ในเกม 8 ชั่วโมงค่ะน้องๆ จากนั้นน้องๆจะสุ่มไข่อะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องได้ไข่ใบที่มันยากที่สุดหรือสัตว์เลี้ยงที่ยากที่สุดนะคะจำนวน 100 ฟองค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะน้องๆจะต้องไปโลกหรือโซนที่ 29 นะคะ และโซนหลังๆเนี่ยน้องๆจะใช้การ rebirth ในการเปิดประตูนะคะน้องๆไม่ได้ใช้ถ้วยทองแล้วนะ อ่ะเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะเล่นให้ดูค่ะ ตอนแรกเดี๋ยวเราจะมีปืนใช่ไหมคะน้องๆให้มายิงตรงเป้าแบบนี้ หรือให้น้องกด auto train ก็ได้นะคะ มันจะ auto ให้น้องๆเลยค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้นะคะอีลูกกระสุนมาหรือพลังมาแล้วก็มายิงผ่านประตูไปนะคะ จนอันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ win มา เราจะใช้ win หรือถ้วยทองเนี่ยทำการเปิดไข่นั่นเองนะคะน้องๆ